แก้วก็ขอบคุณพี่ปูหล่นมากๆเลยนะคะ ที่ซื้อเค้กเป็นของขวัญวันเกิดให้แก้วค่ะ ขอบคุณมากๆ แก้วก็ขอให้พี่ปู สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บไม่ป่วย คิดอะไรก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนา รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ แล้วก็ขอให้พี่ปูสู้ๆนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิด ก็ขอให้พี่ปูสู้ๆนะคะ ปัญหามีไว้แก้ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ปู สวัสดีค่ะแม่จ๋า แก้วได้รับหมวกแล้วนะคะ ไปรษณีย์เพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่ค่ะ นาฬิกาสวยมากค่ะ น่ารักด้วย แก้วไม่รู้จะตอบแทนพระคุณของแม่ยังไงดี แก้วขอบคุณแม่มากนะคะ แก้วจะถือว่า นี่เป็นของขวัญวันเกิดแก้วนะคะ ขอบคุณค่ะแม่ อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยไหมออส
อร่อย อร่อย
แค่น่ารักเธอจากกวาลมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไป